งามสำเทาสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แรงแทงใจ สาวสำเนียงสี่สิบปีน้องยังจบ หากได้พบน้องก็เป็นสาวขึ้นใหม่เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด บุญพลายถึงใจคักมักเบาเท่ามีบ่น้อง หากลืมมาตัวไอ้สิมาให้เอาทุ่มสุดแสนเมตรได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนา น้ำพาให้เอาโอ้ยมากเบาเท่าบ่ได้เท่าคงคงแต่งงาน เบาซ้ำหน่อยสาวซ้ำหน่อยขอเสียงนะคะ
สุดยอดก็โมฟังขวามือนี่
คักแล้วคักแล้ว เหมือนบุญบันดาลได้พบอาสาวเฒ่า อายุเจ้าสี่สิบไปไฟยังเพียงงามสำเทาสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แรงแทงใจ สาวสำเนียงสี่สิบปีน้องยังจบ หากได้พบน้องก็เป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด บุญพลายถึงใจคักมักเบาหน้า หางหรือมาตัวอ้ายสิไม่เอาทุ่มสุดแสนเป็นได้เคียงคู่เจ้าโอวาสนา น้ำพาให้เอาโอ้ยมากเบาเขาบ่ได้เจ้าคงคงแต่งงานมาเด้อพี่น้องเด้อ มาเชิญเชิญเชิญ ขออนุญาตส่งอีกหนึ่งผลงานเพลงก่อนสิลงในรอบนี้ เขาบอกว่า ฉันรักผัวเขา ผัวเขาก็รักฉัน เราสองคนรักกันความสัมพันธ์จึงเกิดขึ้นฮักผัวเขาค่ะ
ขอเสียงคนที่ฮักผัวเขาไม่เศร้าแต่แถมสะใจหน่อยเร็
มีสิทธิ์แท้ก็ขอแสดงตัวเป็นเจ้าของตอนเมียไอายบ่อยู่ท่านเมียไอายบ่หูทักน้องก็บ่ว่าเห็นใจฉันบางวางไปสักวัน
ว
ขอเวลาให้ฉันให้ฉันบ้างได้ไหมถ้ามาเยี่ยมเยือนให้เป็นกำลังใจ อย่าตัดใจใหญ่ไปลักไม่กลับมา ลบหน้าตาเริกมันยากละตัวพอทนหัวจึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันบ้างขอเพียงบางเวลาหนึ่งเดือนผ่านมาพักสักคืนก็ยังดี เป็นอย่างพี่มาก็หามาบ่อยเป็นอย่างพี่มาก็หามาบ่อยที่จะคอยจะคอยเสียบางมาทางไหนแบบมาอยากพอหน้าพอก็จะดุมเหลือกันมาถูกอยู่คนเดียวแลนเศร้า รักพวกเขาแสนเศร้าดวงใจ จะทำยังไง เมื่อมันเป็นไปแล้วแอบขโมยเขากินเหมือนแมว สิ้นวี่แววเพราะอยากไม่มาค้างคืน ดึกเดือนฉันนอนโศกเศร้า ป่านนี้เขาคงกอดเมียกอดลูก รู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความพัดผูกนั้นมันยังฝังใจ มาพอยดีใจน้ำเนมาพอยดีใจน้ำเนกันมาแน่พอได้ตามเดินน้ำมันตาได้ดีลังผู้นี้ก็ยังอยู่มาท่าแต่ถึงมามีสิไหลอย่าดังพอกันบาง วันวางมีบางไหมพี่ ให้หนูมีสิทธิ์บางเป็นไร ถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหมรักเมียพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกันความสัมพันธ์ฉันยอมรวมตัวใครว่าชั่วรักผัวชาวบ้านก็เรากลั้นอยู่อย่างทรมานผู้ประจานเมียน้อยก็คอยคุม หัวใจบุญละยังนอนตาดีหัวใจบุญละยังนอนตาดีคุณแต่ได้โอ้ระวันมันบางเสน่ห์บางพอโนแต่รอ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 แต่รอน้องกาสิแก้ผ้ารอน หวาน นอนรอผัวเขา มันแสนโลเล หน้าเวทีสวดๆให้เจ้าของจักบาทเนี่ยค่ะ สุดยอด
ไปกันต่อปะเขาบัดทีนี่
ลงสตัวมันเดือกแล้ว
ที่
แมนเขาสู้สคริปต์สตัวบัดเนี่ย
เข้าสู่สคริปต์ครับผมเมื่อนี้นะครับฝากพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งรับเชิญสุดพิเศษพิเศษที่ดีพี่น้องนะครับผมเดือนเพ็ญอำนวยพรเจ้าของผลงานเพลง
แมนค่ะ ขอเป็นแรงใจ
หลักกับเพลงซาที่โด่งดังผู้ใดก็ร้องได้เบิดสุคน พอหรือยัง
เมื่อไรจะพอ
โอ้นี่
เฮ้ย
เจเอ็นแล้วผ้าไฟว่า
เมื่อไรจะพอ
เออเมื่อไรจะพอ
เออ
นะครับผมแล้วก็อีกหลายๆคนคานท้องห้องแอร์พอได้ยินเพิ่นซ้อมอยู่
แม่นค่ะ
เออสงสัยสิได้ฟังอ่ะนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับผมฝากตอนพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก็แล้วกันครับผมอย่าลืมเด้อครับผมฝากไลฟ์สดนะครับผมกลุ่มปิดเนาะนะครับสองวันครับผมยี่สิบเจ็ดมีนาแล้วกับแปดเมษายนฉากใหม่โชว์ใหม่นะครับผมไม่เบิดสุอันสุยางซ้ำเปิดวงใหม่กับว่าได้ครับผมคอนเสิร์ตนะครับรวมพลังบ้านตองห้านะครับผมฝากตอนพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนผู้ใดบ่ทันเข้ากลุ่มกับตอนเอากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาพี่น้องอยู่ข้างนอกนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วยางเข้ามานะครับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับสำหรับช่วงนี้ครับผมตุงสุรชัยนะครับผมขอฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้สกอนขอบพระคุณยังทีมผู้บริหารทุกท่านนะครับผมโอกาสหน้าฟ้าไม่จังพอกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมพร้อมด้วยพี่สาววันนี้ ขึ้นคู่กันกสิเป็นลำสิ่งสาวได้เนาะ
ลมสิงสาวค่ะ นู๋บลเสียงอีสานฝากพี่น้องรักน้อยๆข่อยรักนานๆนะคะช่วงนี้มนต์กันตาค่ะพี่น้อ
ขอบคุณครับ
ง
ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกความรักความเมตตาขอบคุณทุกพลังศรัทธาที่มอบให้ลูกหลานทีมงานเสียงอีสานครับ